คุณสมบัติของปุโรหิตหลวงของพระเจ้า คือ 1 ไม่ทำร้ายกันเองด้วยคำพูดประชดประชันถากถางใส่ร้ายป้ายสีตัดสินต่างๆนานาเหมือนตอนที่เราเป็นคริสเตียนศาสนา 2 ไม่ซุบซิบนินทาพูดเรื่องคนอื่นในด้านลบถ้าไม่ใช่หน้าที่ของเราเหมือนตอนที่เราเป็นคริสเตียนศาสนา
โอเคนะครับนี่คือคุณสมบัติของปุโรหิต เราเป็นปุโรหิตแล้วเอเมนไหมครับ แล้วคุณสมบัติของเราล่ะครับ ไม่ทำร้ายกันเองมีไหม ด้วยคำพูดที่ประชดประชัน ถากถางใส่ร้ายป้ายสีตัดสินต่างๆนานาเหมือนตอนที่เราเป็นคริสเตียนศาสนาไม่ซุบซิบนินทาพูดเรื่องคนอื่นในด้านลบถ้าไม่ใช่หน้าที่ของเราเหมือนตอนที่เราเป็นคริสเตียนศาสนา เมื่อพี่น้องมาพูดกับเราในด้านลบว่าคนโน้นไม่ดีคนนั้นไม่ดีแบบนี้แบบนั้นคริสตจักรนี้ไม่ดีอย่างนี้อย่างนั้นเราบอกไปว่ายังไงครับ
ทุกคนเป็นพี่น้องกันและอยู่ในระหว่างการทำกิจของพระเจ้า
ผมว่าเราอ่านด้วยกันดีไหมครับ สีแดงนะครับ เราจะบอกเขาไปว่า
เราทุกคนเป็นพี่น้องกัน และอยู่ในระหว่างการทำกิจของพระเจ้า
เอเมนเราทุกคนนะครับอยู่ในระหว่างการทำกิจของพระเจ้าพระเจ้ากำลังก่อเราขึ้นพระเจ้ากำลังช่วยเราอยู่พระเจ้ากำลังทำงานในชีวิตของเราเขาเป็นพี่น้องกับเราอย่าไปพูดกับเขาอย่าไปพูดให้เขานะฮะนี่คือคำพูดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคริสเตียนฝ่ายวิญญาณ แต่ถ้าเป็นคริสเตียนศาสนาเราเป็นยังไงถ้ามีคนมาซุบซิบนินทาพูดเรื่องไม่ดีกับของคนนั้นคนนี้เราเป็นยังไงครับ ร่วมวงด้วย เออนะใช่ไหมใช่ไหมเหรอโอ้หืม
การพูดถึงคำสอนผิดการพูดการกระทำผิดของผู้อื่น เราควรพูดในที่ประชุมของผู้ดูแลถ้าหากจำเป็นต้องนำมาพูด เราพูดในเวลาที่มีการแบ่งปันหรือเผยพระวจนะแต่เราพูดในลักษณะเพื่อศึกษาเรียนรู้เพื่อเป็นบทเรียนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานั้นจะเกิดกับเรา
พี่น้องมีคำถามไหมครับ
ทีนี้เราจะ
การพูดถึงคำสอนผิดการพูดการกระทำผิดของผู้อื่น เราควรพูดในที่ประชุมของผู้ดูแลที่ประชุมของผู้ดูแลก็คือผู้ดูแลมาประชุมกันนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรเนี่ยไม่ร่วมด้วยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ครับ ถ้าหากเราพูดในเวลาที่มีการแบ่งปันหรือเผยพระวจนะในเวลานมัสการพระเจ้านะครับ เราพูดได้แต่พูดในลักษณะเพื่อศึกษาเรียนรู้ไม่ใช่แบบตัดสินเขาไม่ใช่แบบ ทำลายเขานะฮะ
ไม่ฟ้องเรื่องคริสตจักรต่อภรรยาหรือสามีและผู้อื่นเพราะเราจะนำภาระไปให้เขาแบกและอาจมีการแบ่งแยกแตกแยกเกิดขึ้นได้เหมือนตอนที่เราเป็นคริสเตียนศาสนา
ตอนที่เราเป็นคริสเตียนศาสนาเป็นยังไงครับ เมาส์ <laughs> พูดเรื่องไม่ดีของคนโน้นคนนี้ใช่ไหมให้คนอื่นฟัง คือภรรยาศิษยาภิบาล จะไปพูดต่อเรื่องคนโน้นคนนี้ที่ไม่ดี ภรรยาศิษยาภิบาลจะมาพูดกับศิษยาภิบาลหรือว่าศิษยาภิบาลจะพูดกับภรรยาศิษยาภิบาล คนโน้นพูดกับคนนี้คนนี้พูดกับคนโน้นจะบอกต่อกันไปเราเคยเป็นไหมสมมุติว่าเราเป็นผู้นำคริสตจักรเราเป็นผู้ปกครองเราเคยเอาเรื่องของเราของคริสตจักรไปบอกภรรยาเราไหมเคย เอาเรื่องของเราไปบอกกับอีกคนหนึ่งไหมเคยนะครับเราไม่เคยเก็บไว้คนเดียว อันนี้ไม่เหมาะนะฮะคือเรื่องของใครของมันเรื่องของการงานคริสตจักรก็คือเรื่องของการงานคริสตจักรอย่าเอาปัญหาไปให้คนอื่นแบกนะครับสิ่งเดียวที่ผมอยากเน้นอยากย้ำกับพี่น้องนะครับก็คืออย่าเอาปัญหาของพี่น้องคริสตจักรให้คนอื่นแบก แล้วเราก็ไม่ต้องแบกด้วย
ถ้าเป็นการพูดแบบระบาย แบบระบายความอึดอัด
เราต้องดูก่อนว่าคนที่รับการระบายของเราเนี่ยเขารับได้ไหมเขาโอเคไหม เขาหนักใจไหมเวลาเราพูดกับเขา ครับ ถ้าสมมุติว่าพี่น้องเดียนะครับมีปัญหานะฮะแล้วอยากมาระบายกับผมนะครับคือผมเนี่ยรับได้สบายๆก็พูดมาเลยแต่ถ้าพี่น้องเดียมาพูดกับผมแล้วใช่ไหมผมก็บอก ทำไมเป็นแบบนี้ฮะจริงเหรอ โอ้ตายละ คือผมก็หนักใจไปด้วยเป็นทุกข์ไปด้วยใช่ไหมแสดงว่าคือไม่เหมาะแล้วพี่น้องเดียต้องไปหาคนอื่น <laughs> ครับแล้วคนนี้นะเมาด้วยนะไปบอกคนอื่นด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อคนนี้เป็นจริงๆเกิดปัญหาขึ้นแล้วกับเขา นะครับ เราต้องหาคนที่เหมาะสมที่จะระบาย
ระบายกับพระเยซู
อันแรกถ้าเราทำได้ก็คือระบายกับพระเยซู ครับแต่ถ้าเราคิดว่าพระเยซูอยู่ไกลเราอยากพูดกับคนที่เป็นมนุษย์เนี่ยก็พูดกับคนที่ เหมาะสม ครับที่เขารับได้แล้วเขาไม่ไปพูดต่อแล้วเขาหนุนใจเราด้วยนะสมมุติว่าเอาพี่น้องเดียมาหน่อยมาเชิญครับ สวัสดีครับ มาทำไมครับ มาระบายอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรว่ามา ปัญหาอะไร
ท้อมากเลยค่ะไม่ไหวเลย
ครับ
วันนี้ก็โดนละเมื่อวานก็โดนวันนี้ก็โดนอีกโอ้ยจะเอายังไงดีเนี่ย ค่ะ
ครับ แต่ที่จริงเขาจะพูดยาวกว่านี้นะ คนที่ชอบระบายเนี่ยจะพูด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 ไม่ยอมหยุดนะ ครับคือเราเนี่ย จะทำได้อย่างเดียวคือฟัง <laughs> สังเกตไหมเวลาคนที่ชอบพูดชอบระบายเนี่ยเขาจะไม่ให้โอกาสเราพูดเลย โอเคครับ
โอ้ยเนี่ย วันนี้ก็แบบหนึ่งเมื่อวานก็แบบหนึ่งแล้วจะเอายังไงกับดิฉันเนี่ยดิฉันก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ทำนู่นทำนี่เดี๋ยวก็จะให้ทำนู่นเอาวันนี้ก็เปลี่ยนละเมื่อวานก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วก็ไม่พอใจอีกเหนื่อยก็เหนื่อยนะคะเนี่ย เนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์ <laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยจะทำยังไงดี โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน แย่แล้ว เบื่อแล้วท้อแล้วค่ะ
จะอ้าปากพูด3 ครั้งแล้วยังไม่ได้พูด
ระบายอยู่
โอเคผมจะอธิษฐานเผื่อนะครับ ขอให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จนะฮะแล้วให้เราวางใจในพระเยซูคริสต์พระเจ้าจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ เอเมนนะครับ โอเคแล้วก็เราอธิษฐานเผื่อเขาอธิษฐานด้วยกันแล้วก็จบไม่เอาเรื่องไปต่อไปพูดกับใครนะฮะ พี่น้องทราบไหมครับคนที่ประสบความสำเร็จในการที่จะอยู่กับพี่น้องเนี่ยคือคนที่เป็นนักฟัง ทุกวันนี้มีแต่นักพูดไม่มีนักฟัง ถ้าใครเป็นนักฟังเนี่ยจะเป็นคนที่คนอื่นรักมากๆใช่ไหม นะครับเราที่เป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณนะครับสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เมื่อเราอยู่ในสังคมท่ามกลางคริสเตียนทั่วไปหรือว่าอยู่ในพี่น้องท่ามกลางพี่น้องเรานะฮะคือเราจะต้องเป็นนักฟังที่ดีเป็นนักฟังที่ดีด้วยนะไม่ใช่นักฟังเฉยๆนะฮะนักฟังที่ดีคือตั้งใจฟังเขา ฟังดีๆนะครับแล้วก็อย่าไปคิดเรื่องอื่น บางครั้งก็พูดมาพูดมาพูดมาเราไม่สนใจใช่ไหมแต่เราแกล้งฟังแต่เราคิดถึงเรื่องอื่นพอทีนี้เขาถามเราจำได้ไหมฉันพูดเรื่องนี้ฮะเรื่องอะไร <laughs> เราฟังเขานะครับฟังเขารับรู้เรื่องราวของเขาฟังเห็นใจเห็นอกเห็นใจเขานะครับเสียเวลาหน่อยไม่เป็นไรครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ชวนเขาอธิษฐานอธิษฐานเผื่อเขาหนุนใจเขาเล็กน้อยก็พอ คนที่มีปัญหานะครับอย่าหนุนใจมากอย่าเสียเวลายืดยาวเอาพระคัมภีร์ข้อโน้นข้อนี้มานี่เห็นไหมนี่พระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าอย่างนี้จงเชื่อใจในพระเจ้านะอย่ากระวนกระวายเลยไม่ครับไม่นะฮะอันนี้เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง ใครที่กำลังกระวนกระวายมีปัญหามีเรื่องอะไรเยอะแยะเนี่ยเขาต้องการคำหนุนใจสั้นๆนิดหน่อยก็พอแล้วอธิษฐานเผื่อเขาแค่นั้นเอง ที่เหลือนะครับให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นคนจัดการเอง นะครับ
ข้อ4ค่ะ มีจิตใจหนักแน่นเป็นหนึ่งเดียวกับทุกคนไม่คิดหนีเมื่อพบปัญหาหรือไม่พอใจการพูดการกระทำของพี่น้องแต่ยอมต่ำถ่อมยอมเสียเปรียบเพื่อเห็นแก่พระกายและเพื่อเห็นแก่พระเยซูของเรา 5ไม่ถือสาคำพูดของพี่น้องที่เราอาจไม่ชอบหรือเป็นลบเนื่องจากการพูดของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรือบางครั้งพระเจ้าทำให้เกิดเพื่อทดสอบความเชื่อความอดทนนานของเรา
6
6